ห้ามโอนมัดจำใดๆทั้งสิ้น มิฉะนั้นท่านอาจจะเสียเงินฟรีค่ะ
สำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน เข้าไร่เข้าสวน ค้าขายต่างๆ แนะนำเลยค่ะ คันนี้ทนทานดูแลรักษาง่ายประหยัดน้ำมัน รถ Big M Cab ราคา ห้าหมื่นหกพัน บาท สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง สี่ สี่ สาม เก้า ศูนย์ แคทเครื่องดี พวงมาลัยพาวเวอร์ ภาษี หกสิบแปด พร้อมโอนต่างจังหวัดมีบริการส่งรถอยู่ลำปางค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ